เพราะยังรักถึงยังรอ
ระวังนะครับ หลวงนฤบาล
มึงจะหนีกูไปไหน
แกห้ามแตะต้องคุณปัทมาเป็นอันขาด
ปัทมาเป็นของกู ของกูคนเดียว
แกจะเป็นใครก็ช่าง ถ้าแกแตะต้องคุณปัทมาแม้แต่ปลายเล็บ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
บังอาจ คนธรรมดาธรรมดาอย่างมึงจะทำอะไรกูได้
คุณปัน
ช่วยด้วย
หลวงนฤบาล ปล่อยคุณปัทมาเดี๋ยวนี้
คุณวิสุทธิ์ อย่าทำอะไรเขานะ ฉันไม่ยอม
เองต้องเป็นของข้า ของข้าคนเดียว
ไอ้วิญญาณชั่วสารเลว
เองต้องเป็นของข้า
ไม่มีวัน
คุณปัน
อย่าทำอะไรเขานะฉันขอร้องอย่าทำอะไรเขา
เองรักมันมากใช่ไหม
ใช่ ฉันรักเขา
เองอะไรมันมากใช่ไหม ดี ข้าจะตัดอะไรให้เอง กูเกลียดนะ ไอ้พวกที่ชอบไปแย่งของรักของกู ใครก็ตาม ที่มาแข่งรักกับข้า มันต้องตาย
คุณวิสุทธิ์คุณวิสุทธิ์ อย่า อย่า อย่า
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ